เมื่อถึงเช้าวันหนึ่งครูพลได้รับมอบหมายให้ไปสอนหนังสือที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในหมู่บ้านป่ากลางหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาอันเงียบสงบที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอันสวยงามแต่กลับมีข่าวลือเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดในหมู่บ้านนี้ที่ทำให้คนต่างถิ่นหวั่นใจ เมื่อครูพลเดินทางมาถึงเขาพบว่าหมู่บ้านนี้เต็มไปด้วยผู้คนอัธยาศัยดีทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสแต่สิ่งที่เขาสังเกตได้คือในช่วงเย็นทุกบ้านจะรีบเก็บตัวกันในบ้านและปิดประตูหน้าต่างอย่างแน่นหนาโดยไม่มีใครกล้าออกมานอกบ้านแม้แต่น้อย ครูพลนั่งเตรียมบทเรียนในบ้านพักครูที่อยู่ใกล้ชายป่าทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงลมพัดแรงผิดปกติและเสียงแปลกๆคล้ายเสียงหอนหรือเสียงเรียกจากในป่าครูพลพยายามฟังอย่างตั้งใจเสียงนั้นดังวนเวียนนออยู่ใกล้บ้านพักเขาเดินไปที่หน้าต่างและเปิดม่านออกดูแต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเต้นแรงเงาดำขนาดใหญ่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วในความมืด วันรุ่งขึ้นครูพลถามชาวบ้านเกี่ยวกับเสียงและเงาที่เขาเห็นเมื่อคืนแต่ชาวบ้านทุกคนกลับมีท่าทีประหลาดบางคนทำหน้าตกใจบางคนหันหน้าหนีราวกับไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ในที่สุดหญิงชราในหมู่บ้านชื่อยายคำก็ยอมเล่าให้ฟังว่า กลางคืนในหมู่บ้านป่ากลางมีสิ่งที่คนเรียกว่าเงาแห่งป่า มันจะออกมาเดินย่ำหาหมู่บ้านที่มีแสงไฟสว่างหากมีใครเผลอไปสบตามัน พวกเขาจะหายตัวไปในคืนถัดมา ครูพลฟังด้วยความสงสัยแต่เขายังไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาตินี้เขาตัดสินใจว่าจะค้นหาความจริงด้วยตัวเอง คืนนั้นครูพลจงใจเปิดไฟในบ้านพักให้สว่างจ้าพร้อมถือไฟฉายและสมุดบันทึกไว้ในมือเขาเฝ้าสังเกตการอยู่ที่หน้าต่างสักพักเสียงลมพัดแรงก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงนั้นใกล้เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแล้วเงาดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏตัวตรงหน้าต่าง ครูพลกลั้นหายใจเงานั้นมีรูปร่างคล้ายสัตว์ประหลาดที่มีดวงตาแดงเรืองรองมันจ้องมองเขาอยู่พักใหญ่ก่อนจะเคลื่อนตัวหายเข้าไปในป่าครูพลรวบรวมความกล้าตามมันไปจนถึงต้นไม้ใหญ่กลางป่าที่โคนต้นไม้มีซากเก่าๆคล้ายแท่นบูชาที่ถูกลืมเลือนพร้อมสัญลักษณ์ประหลาดที่แกะสลักไว้ เช้าวันรุ่งขึ้นครูพลเล่าเรื่องที่พบให้หลวงตาที่วัดในหมู่บ้านฟังหลวงตาอธิบายว่าสัญลักษณ์ที่ครูพลเห็นนั้นเป็นเครื่องหมายของชนเผ่าโบราณที่เคยอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้พวกเขาเคยบูชาสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณผู้พิทักษ์และทำพิธีเพื่อปกป้องหมู่บ้านแต่เมื่อเวลาผ่านไปชาวบ้านลืมเลือนพิธีกรรมวิญญาณเหล่านั้น จึงกลายเป็นพลังอาฆาตครูพลตัดสินใจช่วยหลวงตาและชาวบ้านทำพิธีคืนสมดุลให้แก่ป่า หลังจากพิธีกรรมเสร็จสิ้นเงาดำก็หายไปจากหมู่บ้านป่ากลางชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตตามปกติอีกครั้งครูพลยังคงสอนหนังสืออยู่ในโรงเรียนและเล่าเรื่องราวครั้งนี้ให้เด็กๆฟังเพื่อให้พวกเขาจดจำถึงความสำคัญของการเคารพธรรมชาติและประเพณีดั้งเดิมของบรรพบุรุษ คติสอนใจ การเคารพธรรมชาติและรากเหง้าของวัฒนธรรมดั้งเดิมคือการรักษาความสมดุลระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่มองไม่เห็นในโลกใบนี้ หลายวันต่อมา หลังจากเรื่องลึกลับในหมู่บ้านป่ากลางคลี่คลายครูพลคิดว่าชีวิตการสอนของเขาน่าจะราบรื่นขึ้นแต่เรื่องแปลกประหลาดครั้งใหม่กลับเกิดขึ้นในโรงเรียนที่เขาสอน วันหนึ่งขณะที่ครูพลกำลังเก็บเอกสารในห้องพักครูเด็กนักเรียนคนหนึ่งชื่อหนูนาเดินเข้ามาหาเขาด้วยสีหน้าหวาดกลัว ครูคะ ตอนเย็นๆหนูเห็นลุงพานโรงเดินอยู่แถวโรงเก็บของอีกแล้วค่ะแต่เขาเขาตายไปแล้วนะคะ คำพูดของหนูนาทำให้ครูพลขนลุกเด็กๆในโรงเรียนลือกันว่าลุงพานโรงคนก่อนที่ชื่อลุงเข่ง หวงแหนโรงเรียนและหน้าที่ของเขามากแม้จะเสียชีวิตไปเมื่อสองปีที่แล้วจากอุบัติเหตุแต่หลายคนยังคงเห็นเขาเดินตรวจตราในโรงเรียนในยามค่ำคืน คืนนั้นครูพลที่พักอยู่บ้านพักครูในโรงเรียนตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะเสียงกวาดพื้นดังมาจากทางเดินหน้าอาคารเรียน เสียงนั้นชัดเจนราวกับมีใครกำลังทำความสะอาดครูพลตัดสินใจเดินออกไปดูพร้อมถือไฟฉายไปด้วยเมื่อไปถึงเขาพบว่าพื้นสะอาดสะอ้านราวกับเพิ่งถูกกวาดทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ครูพลเริ่มสงสัยมากขึ้น จึงถามป้าสายหยุดซึ่งเป็นแม่ครูประจำโรงเรียนเกี่ยวกับลุงเข่งป้าสายหยุดเล่าว่า ลุงเข่งแกเป็นคนดีนะครู แต่แกห่วงหน้าที่ตัวเองมากไม่เคยยอมให้ใครแต่งงานของแกเลยจนกระทั่งวันที่แกประสบอุบัติเหตุล้มจากบันไดโรงเก็บของแกก็ยังพูดก่อนตายว่าอย่าให้ใครมายุ่งงานฉัน ตั้งแต่นั้นมา ใครที่มาเป็นภารโรงใหม่ก็อยู่ได้ไม่นาน เพราะแกคอยตามรังควานจนต้องลาออก ครูพลฟังแล้วรู้สึกถึงความค้างคาในจิตวิญญาณของลุงเข่งแต่เขายังต้องการพิสูจน์ให้แน่ใจ คืนนั้นครูพลตั้งใจนอนรอดนดึกจากนั้นเขาเดินไปที่โรงเก็บของซึ่งลือกันว่าเป็นที่ที่ลุงเข่งเสียชีวิตเมื่อเขาเข้าไปถึงก็เห็นเงาร่างจางๆของชายสูงวัยในชุดพานโรงกำลังกวาดพื้นอยู่ครูพลรวบรวมความกล้าทักว่า ลุงเข่งครับถ้าลุงยังอยู่ที่นี่เพราะห่วงงานลุงไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ ผมจะช่วยดูแลโรงเรียนแทนลุงเอง เงาร่างนั้นหยุดนิ่งก่อนจะจะหนามองครูพลดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าลุงเข่งพูดด้วยเสียงแผ่วเบาว่าที่ฉันอยู่ที่นี่ไม่ใช่แค่เพราะห่วงงาน แต่เพราะโรงเรียนนี้คือบ้านของฉันฉันอยากให้มันปลอดภัย ครูพลรับปากลุงเข่งว่าจะช่วยดูแลโรงเรียนให้ดีที่สุดเงาร่างของลุงเข่งจึงค่อยๆเลือนหายไปทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบ หลังจากคืนนั้นครูพลไม่เคยได้ยินเสียงแปลกๆหรือพบเห็นลุงเข่งอีกเลยเขาตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่และโรงเรียนก็กลับมามีบรรยากาศที่อบอุ่นร่มเย็นชาวบ้านเชื่อว่าดวงวิญญาณของลุงเข่งได้ไปสู่สุคติเพราะเขารู้ว่ามีคนสานต่อเจตนารมณ์ของเขาแล้ว คติสอนใจ ความทุ่มเทและความรับผิดชอบในหน้าที่ของเราจะเป็นมรดกสำคัญแม้เราจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ตอนลุงปริญญากับคนที่รอคอย เย็นวันหนึ่งหลังเลิกสอนครูพลกำลังเดินสำรวจรอบโรงเรียนเพื่อเก็บรายละเอียดงานที่ต้องปรับปรุงเขาเหลือบไปเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ม้านั่งหน้าโรงเรียนลุงคนนั้นแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตสีซีด และกางเกงสีกากีเก่าๆใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแต่แววตากลับดูเหม่อลอยราวกับกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง ครูพลเดินเข้าไปใกล้ก่อนจะเอ่ยถามด้วยความสุภาพ ลุงลุงมานั่งรอใครอยู่หรือครับ ชายชราคนนั้นหันมามองครูพลช้าๆก่อนจะถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่า ลุงรอเด็กคนนั้นเด็กที่ลุงสอนให้เขียนชื่อของตัวเอง เด็กที่สัญญากับลุงว่าจะกลับมา คำตอบของลุงทำให้ครูพลงงงันเขาไม่เคยได้ยินว่าที่โรงเรียนนี้มีครูเกษียณหรือคนเฒ่าคนแก่ที่เคยเกี่ยวข้องมาก่อน ครูพลตัดสินใจนั่งลงข้างๆและเริ่มพูดคุยกับลุงปริญญาลุงเล่าว่าเมื่อสามสิบปีก่อนเขาเคยเป็นครูในโรงเรียนนี้แม้จะไม่ได้เรียนจบสูงและไม่ได้มีปริญญาเหมือนครูคนอื่นๆแต่ลุงรักการสอนมากและทำหน้าที่ด้วยใจรัก ลุงเคยสอนเด็กคนหนึ่งชื่อว่าน้อย เขาเป็นเด็กยากจนแต่ขยันขันแข็งมาก เขาอยากเรียนหนังสืออยากหนีจากความจนลุงเลยให้เขามาเรียนที่นี่ฟรีแล้วเขาก็บอกลุงว่า ถ้าผมสำเร็จ จะกลับมาหาลุงครับแต่จนป่านนี้เขาก็ยังไม่กลับมา ลุงเล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าสร้อยครูพลสัมผัสได้ถึงความรักและความผูกพันที่ลุงมีต่อลูกศิษย์ ในเช้าวันถัดมาครูพลเล่าเรื่องของลุงปริญญาให้ป้าสายหยุดฟังแต่ป้ากลับหน้าซีดเผือดก่อนจะพูดเสียงเบาๆว่า ลุงปริญญาตายไปนานแล้วนะครู แกเป็นครูรุ่นแรกของโรงเรียนนี้เสียชีวิตเมื่อยี่สิบปีก่อนหลังจากล้มป่วยหนัก คำพูดของป้าสายหยุดทำให้ครูพลขนลุกเขานึกถึงแววตาของลุงปริญญาเมื่อคืนและความเศร้าที่สะท้อนออกมาอย่างชัดเจน ครูพลตัดสินใจหาข้อมูลเกี่ยวกับลูกศิษย์ที่ชื่อน้อยจากเอกสารเก่าในห้องเก็บของโรงเรียนเขาพบว่าน้อยเคยเป็นเด็กนักเรียนจริงๆและต่อมาได้กลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในต่างจังหวัดครูพลพยายามติดต่อไปยังที่อยู่ที่ระบุไว้ ไม่กี่วันต่อมาน้อยหรือคุณน้อยในวัยกลางคนเดินทางมาที่โรงเรียนพร้อมดอกไม้ และพวงมาลัยเมื่อเขามาถึงหน้าโรงเรียนเขาหยุดนิ่งและมองไปรอบๆก่อนจะพูดเบาๆว่า ลุงปริญญาผมกลับมาแล้วครับ คุณน้อยเล่าด้วยน้ำตาว่าเขาเคยวางแผนกลับมาหาลุงปริญญาหลายครั้งแต่ติดงานและภาระจนไม่ได้ทำจนกระทั่งเขาได้รับข่าวว่าลุงเสียชีวิตเขารู้สึกผิดมาตลอด คุณน้อยวางพวงมาลัยตรงม้านั่งที่ลุงเคยนั่งทุกคนที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนสายลมอ่อนๆพัดผ่านเสมือนลุงปริญญายิ้มให้จากที่ไกลแสนไกล หลังจากวันนั้นครูพลไม่เคยเห็นลุงปริญญาที่หน้าโรงเรียนอีกเลยบรรยากาศรอบโรงเรียนกลับมาสดใสครูพลตั้งใจทำหน้าที่ครูต่อไปอย่างเต็มที่พร้อมกับเล่าเรื่องของลุงปริญญาให้เด็กๆฟังเพื่อให้พวกเขาซาบซึ้งถึงความสำคัญของครูและความกตัญญู